เนื่องด้วยจำนวนรถที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น หลังกฎหมายในนครเซินเจิ้นเปิดโอกาสให้รถยนต์ไร้คนขับสามารถที่จะออกแล่นบนท้องถนนได้ หากมีคนขับสำรองประจำอยู่ในรถเท่านั้นนะฮะ แม็กเวลโชประธานกรรมการบริหารของ d p r o o t AI บริษัทสตาร์ทอัพที่ให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับบอกว่า กฎหมายนี้มีผลอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับในจีนครับ เพราะว่าจะช่วยให้รถแท็กซี่ของบริษัทสามารถที่จะขยายการทดสอบความปลอดภัยบนท้องถนนจริงได้มากขึ้น ช่วยให้บริษัทเก็บข้อมูลนำมาพัฒนาด้านความปลอดภัย ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้บริการในอนาคตด้วย เมื่อมีรถยนต์ไร้คนขับบนท้องถนนมากขึ้นก็ย่อมมีโอกาสครับที่จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นด้วย การมีกฎหมายเข้ามาควบคุมจึงมีความสำคัญครับ เมื่อรถยนต์ไร้คนขับมีคนขับประจำในรถก็จะเป็นผู้รับผิดชอบ หากเกิดอุบัติเหตุ หากรถยนต์ไร้คนขับสัญจรบนถนนโดยไม่มีคนขับประจำในรถ เจ้าของรถอันนี้ต้องรับผิดชอบเต็มๆนะฮะหากเกิดอุบัติเหตุ สัญจรบนถนนโดยไม่มีคนขับประจำในรถด้วย เจ้าของรถนะฮะก็ต้องช่วยกันดูนะครับ อนาคตเซินเจิ้นเนี่ยได้วางเป้าหมายอุตสาหกรรมรถยนต์ไร้คนขับให้สามารถทำรายได้ถึงประมาณ 29,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2025 นั่นเองนะครับจับตากันที่จีนนะฮะรถยนต์ไร้คนขับนะครับ